วันนี้เป็นห่วงมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้เจอพี่ๆสื่อเหมือนไม่ได้เจอกันนานอ่ะมันเหมือนแบบนานแล้วนะที่เราไม่ได้สัมภาษณ์
เออ จริงๆพร้อมลุยนะกับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติอยู่แบบ new normal เออ
พอจริงๆพร้อมลุยมานานแล้วแต่ล่าสุดมันก็ยอดมันขึ้นอีกก็แบบอ่ะยังไงแม่ ยังไงอยากทำงาน
พอพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือวงการบันเทิงอ่ะ มันกลับมาเดือดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันกลับมาเดือดรายวันอีกแล้ว
เราเออ
สำสำหรับเรามีความเสี่ยวมากน้อยแค่ไหนกังวล
ก็ เราอาจจะผ่านมาแล้วแต่เราก็เสียวอยู่
ระแวงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไหมอะไร
เราเราผ่านมาแล้วแต่เราเสียวอีกเพราะว่าตอนที่เราเป็นตอนนั้นก็คือแบบ เป็นตัวแบบว่า โอ จี มาก original ไปเลยแต่อันนี้ก็คือ กลายพันธุ์ไม่ไหว ก็คือเป็นอะไรทำไมกลายพันธุ์เยอะจังก็มีความเสียวเพราะว่า แล้วตัวโอไมครอนมันชอบจับพวกเอวหวานอ่ะเราก็แบบฉันไม่ใช่พวกเอวหวาน อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงแท้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้
เออ
เออ
ก็ดูจับทุกคนแล้วก็แบบก็กลัวก็กลัว
จะจะได้เห็นแพรวาในรูปแบบไหนบ้างครับปีนี้สำหรับเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยมีหลากหลายรูปแบบเลยเพราะว่าจริงๆปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่ด้วย จะเป็น เอาเป็นว่าเล่นใหญ่รัชดาลัย
เออมีร้องมีแสดงมีอะไรครบใช่ไหม
จะเป็น เออ
ใช
เป็นแนวแนว่สายไหนแบบอะไรบ้างไหมลองหลุดมาสักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูรูปใน ไอ จี ได้เพราะว่าจะลง
เออ
spoil นิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ คนที่อยู่ในโปรเจกต์ก็ลงบ้างแล้ว
เอ อ ย้อนกลับไปที่โควิดช่วงก่อนวันนี้พี่บอยปกรณ์เขาติดเราในฐานะ วงไหนก็ไม่รู้แหละวงใกล้ๆอ่ะตื่นเต้นหรือว่าลุ้นหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เออ
ก็คือบาปบุญว่า ไม่ได้เจอพี่หน่องเลย
เออ
เออ
แต่ก็บาปบุญอีกเช่นกันว่าวันนั้นวาเลนไทน์ก็ยังไม่ได้เจอแฟนเลย
เออ
ดินดินเนอร์คือดินเนอร์ cancel
เอออันนี้ออกสื่อ
ทันทีเลย แต่ว่าเราก็อ๋อไม่ใช่แค่เราคนเดียวเพราะว่าในกลุ่มเพื่อนก็มีคนหนึ่งที่บอกว่าเออแฟนไปเจอคนเป็นโควิดมาก็
เออ
cancel เหมือนกันนะอ้า
เออ
วาเลนไทน์แบบเงาๆอยู่บ้าน
จริงๆมันมี plan ว่าจะเจอกันใช่ไหมแต่ว่ามันใน
ใช่ใช่เพราะวันนั้นหนูไปทำงานตอนแบบช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแล้วกะว่าเออเจอกันตอนเย็น
เออ
แต่ก็คือเซอร์ไพรส์
มันมันไม่ได้เจอกันมานานเลยยังคะ
ใช
เพ่ราะว่าพี่บอยก็บอกอยู่ว่าหน่องหน่องก็แห้งอยู่เหมือนกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใจแห้งหมายถึงว่าใจแห้ง
ใช่ก็ไม่ได้เจอกันเหมือนเจอล่าสุดคือโอ้เมื่อไหร่เนี่ย
ต้นปีเหรอ
ประมาณเดือนมกราอะไรเงี้ย ใช่ประมาณเดือนมกราแล้วแบบ มันก็เหมือนเราพอกลับมาจากเหมือนแบบไป ไปเหมือนไปไปเที่ยวกันมาแล้วก็เหมือนทำงานชดใช้หนี้ที่เราไปพักผ่อนอะเนาะก็ไม่ได้เจอพอจะเจอปุ๊บอ่ากลับตัว
ก็มงลงเลย
จังจังหวะที่รับสายหรือว่าอ่านไลน์ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
เขาโทรมาเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์นี่ก็แบบนี่ก็แบบอ่าดอกไม้มาส่งแล้วแน่นอน
อ่า
ไม่ใช่ บอกว่าผมต้องกักตัวนะเฮียบอยเป็นโควิดนี่ก็ อ่าโอเคได้ งั้นก็ cancel ไปก่อน
เราเติมเราเรามีการเติมเติมความรู้สึกดีๆให้กันยังไงในวันนั้น
ในวันไหนนะคะ
ในวันวาเลนไทน์พอมันไม่ได้เจอเขาแทนให้อย่างไร
ในวันวาเลนไทน์
อ๋อ
บ้าง
ก็เติมความหวานด้วยการที่คุยกันว่า อ่า แล้วดอกไม้นี่ อ่า ยังไงดีนะ อ่า เราก็สั่งไว้ อ่า ส่งยังไงดี เอ๊ะ เอางี้ไหมหรือหนูไปรับดอกไม้ ให้ตัวเอง แบบไปรับเองแล้วรับรับเอง แล้วหนูเอาดอกไม้ที่หนูสั่งให้คุณไปส่ง เอ๊ะ หรือว่าเราจะมอไซค์ดี ให้แมสไปส่ง เอายังไงดี
สรุปได้ไหมคะดอกไม้
ได้ ก็คือผลัดกันส่งแมสสรุป
อ่า
เอ็นดู
วุ่นวายนิดนึง
แล้วหลังจากนี้มีแผนยังไงพี่บอยหายแล้วเนาะพี่หน่องปลอดภัย
<laughs> ใช่ค่ะ
มีแผนจะไปแบบย้อนหลังยังไงเลย
จะได้เจอกัน
เราต้องเจอเราจะไปเอาของขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลัง
อ่า
นี่ยังไม่ได้เจอวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอ
ก็ตั้งแต่เขากักตัวยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาแต่ว่าต้องไปเจอแน่ๆต้องมีแบบ moment แน่นอน
ใช่ ใช่ มันต้องไปเจอหน่อยเนาะ
พูดง่ายๆว่าไปทวงนั่นแหละ
โอ้ไม่ก็แบบว่า ก็ไม่ทวงหรอกแต่ว่า เราเจอกันเถอะอยากได้ของขวัญ
เออ
เออแล้วช่วงกักช่วงที่พี่หน่องกักตัวเรามีโทรหาให้กำลังยังไงบ้าง
ใช่ละอ๋อช่วงที่เขากักตัวคือเราทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ย เราก็จะมีแบบวันนี้ทำอะไร ดูเรื่องนี้ไหมแต่เขาก็หาอะไรทำของเขาไปเรื่อยๆค่ะ
แนะนำ มันไม่เหงาเนาะแบบไม่ได้เจอกันแบบไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
ก็ก็เหงานะก็อยากเจอแฟนอยู่ แต่ว่าเขาก็กักตัวเราก็แบบเราก็ไม่พร้อมเสี่ยงด้วยเนาะ
นี่นี่คือนานที่สุดเป็นประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง
อ๋อเกือบเกือบใช่เกือบเดือนค่ะ
เออนี่นานที่สุดแล้วไหมที่แบบ
เพราะว่าพอเขาออกจากกักตัวแล้ว
ว่าไม่ได้เจอกัน
เราก็ยังทำงานอีกมันเลยเหมือนแบบเวลามันไม่ตรงกันสักทีอะไรเงี้ย
ถือว่านานที่สุดแล้วไหมที่แบบตั้งแต่คบกันมา
เคลื่อนกันไปเคลื่อนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รู้นานที่สุดไหมแต่ว่า คือความรู้สึกเหมือนนานแต่ว่าเหมือนเราก็คุยกันทุกคืนอยู่แล้วเล่นเกมกันทุกคืนมันเลยเหมือนแบบไม่ได้แบบไม่ได้ห่างอะไรเงี้ยค่ะ
แค่ว่าพี่ขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมันมันมีข่าวออกไปหลายคนให้กำลังใจเยอะเหมือนกันรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างมีกำลัง
ที่หนูไปออกรายการอะไร
อ๋อใช่ขอบคุณสำหรับแบบกำลังใจทุกคนนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่ามัน มันผ่านมาแบบสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้แบบโอเคแล้วใช่
ก็ถือว่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเด็กคนนึงแล้วได้ออกมาพูดแล้วก็ผ่านวิ
ได้ออกมา ได้ออกมาพูดได้ออกมาอธิบายอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ผ่านได้ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาด้วยเออ
เออ มันก็เหมือนทำให้เราเราได้เติบโตขึ้นเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า เออ วันหนึ่งที่แบบเราเป็นคนเพื่อนเยอะ แล้วพอเราเจอเหตุการณ์เนี้ยทำให้เราเห็นว่าใครคือเพื่อนแท้ ใครคือเพื่อนไม่จริง แต่ไม่ใช่เพื่อนไม่จริงแบบ Polycat อะ คือเพื่อนไม่จริงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ มันก็ทำให้เราคัดคนในชีวิตได้เยอะขึ้น
แต่ว่ามันจะมีแบบมุมมองประมาณว่าอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยบางทีเราต้องใช้ของนู่นนี่นั่นแล้วพอเรามีปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้เราบางคนอาจจะใช้คำว่าจมไม่ลงอะไรนู่นนี่นั่นนะแพรวารู้สึกว่าผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง
ใช้คำว่าอะไรนะคะ
จมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรา
มันไม่ลงคนมันเหมือนแบบก็วิจ จารณ์กันไปด้านแบบว่าตีตีความกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แพรวาแพรวามีความคิดอะไรอย่างเงี้ยไหมว่าทำไมฉันเคยมีฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านเรื่องนี้มา
ก็ไม่คือตอนแรกมันก็มีแหละ คือตอนที่เราสมัยเราอยู่ขอนแก่นเราก็เป็นแบบไฮโซท่านหนึ่ง
เออ
<laughs> แต่วันหนึ่งที่อ้าวเป็นหนี้
เออ
ก็จะเป็นแบบ ไฮโซสมถะท่านหนึ่ง
จ้ะ
เราก็ใช้แบบ ใช้เท่าที่แบบเรามีไม่ได้ใช้เกินตัวอะไรเงี้ย เมื่อก่อนโอเคเราอาจจะแบบอยากได้กระเป๋าเราก็ซื้อ เพราะว่าเรามี แต่พอเราไม่มี เราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลย เราก็ใช้เท่าที่เรามี มันก็แบบไม่ได้เดือดร้อนค่ะ
มันยากไหมในเด็กคนหนึ่งที่แบบที่ต้องเจอกับความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วผ่านมันมา
จัดการความรู้สึก ยังไงบ้าง
จัดการยังไงเหรอ อดทน พยายามทำความเข้าใจ เพราะว่า มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราเหมือนแบบ จะนั่ง time machine กลับไปมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ เหมือนพยายามเรียนรู้และอยู่กับมัน และพยายามหาทางออก
แต่ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยปลอดโปร่งฟ้าใสแล้ว
ใช่
ถือว่าเราโล่งเลยไหม
ใช่ก็คือตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะแบบ
เออ อะไรมากมาย
ไม่ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ทุกวันนี้ทำงานก็คือหาเงินเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวเองแล้วก็ทำทางบ้าน
ภูมิใจไหมที่เราผ่านเรื่องนี้มาได้
ภูมิใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่า ชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ในวัยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนมองย้อนกลับไปก็อ๋อตอนนั้นเพื่อนเราเขาแบบ ไปเที่ยวเล่นแต่เราก็คือทำงานช่วยที่บ้านเพราะว่าเราเป็นเสาหลักคนเดียว แต่มันก็เป็นความโชคดีเหมือนกันที่เราทำงานตรงนี้เราเหมือนแบบ ก็ก็ถือว่าโชคดีที่เราอาหาเงินหาเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เร็วขึ้น
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรที่คนอาจจะยังอยู่ในภาวะที่แพรวาเคยอยู่มาเป็นกำลังใจให้เขายังไงบ้าง
คนอาจจะตกอยู่ในสถานะแบบเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ก็
อาจจะมองแพรวาเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเสียใจก็ร้องไห้ค่ะ
สู้มาได้ไม่รู้ว่าเผื่อ
วันไหนที่เหนื่อยไม่ไหวก็ร้องไห้ แล้วก็วันต่อมามันก็อ่ะเป็นวันวันใหม่แล้ว แล้วก็ ไปทำงานหาเงิน ถ้าเรา ถ้าเราไม่หยุด เราก็ไม่มีทางลำบาก
เก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศค่ะ
เลิศ
อินเสิร์ตลูกมงลงค่ะ
งงไม่ไหว
ต้องนี่นะ โอเคขออีกทีนะคะ
แพรทางนี้นะต่อด้วยทางนี้นะแพร แพรทางนี้นะจ๊ะโอเคจ้า
ได้ค่ะ
กล้องไหนกล้อง
อ่ะ
แพรตรงนี้นะจ๊ะ ยังไงก็นี้นะ น้องแพรจ๋า ขอกล้องพี่นะ กล้องนี้นะคะ แพรนะหนึ่งสองสาม แพรจ๋า น้องแพรขอ mini heart ได้